พระบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เข้าพิธีอุปสมบทที่วัดบางแวกภาษีเจริญเพื่ออุทิศเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยได้เข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมซึ่งเป็นวันเดียวกับที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงผนวดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซึ่งพระบิณฑ์ได้ฉายาทางธรรมว่าจิตตปุญโญแปลว่าผู้ทำบุญไว้ดีแล้ว
จริงๆแล้วจะตั้งใจ บวชตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับ แต่ด้วยความว่าถ้าเราจะบวชให้พระองค์ท่านเนี่ย เราต้องบวชแบบ เขาเรียกสมบูรณ์แบบ เราต้องมีการ ขานนาคบวชครั้งนี้ผมว่าแค่แค่สองสามวันที่ผ่านมารู้สึกมัน มันปลื้มปิติมากแล้วให้บวชพระองค์ท่านเนี่ยฮะเมื่อคืนก็สวด สวดให้กับพระองค์ท่านนะครับก็นั่งดูแล้วก็นั่งมองหน้าพระองค์ท่านมีความสุขปลื้มปิติมากนะครับเลยคิดว่าครั้งนี้สบายใจที่สุด ในการที่ได้บวช
พระบิณฑ์ยังเทศนาให้เหล่าญาติโยมมีความรักความสามัคคีและหลอมรวมเป็นใจเดียวกันรวมทั้งหมั่นทำความดีแม้จะไม่มีใครเห็นดังพระราชดำรัสที่ว่าให้ปิดทองหลังพระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
บางครั้ง การทำให้กับพระองค์ท่านผมว่าก็ไม่จำเป็นที่ต้องให้ใครรับรู้หรือให้ใครเห็นเพียงว่าเราทำแล้วเรารู้สึกสบายใจและอิ่มเอมใจนะครับแค่นั้นเราก็มีความสุขแล้วการให้เนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่ให้มาตั้งแต่ ผมว่า เจ็ดสิบปีที่ท่านครองราชย์มานะครับ ท่านทรงให้กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยของพระองค์ท่าน ให้ แม้แต่อาชีพนะครับให้ ทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ลมหายใจนะครับก็จะเจริญ รอยตามพระองค์ท่านนะครับ ไปตลอดชีวิตจนกว่าจะหาไม่ครับ
พระบิณฑ์ตั้งใจจะครองผ้าเหลืองอย่างน้อย สามสิบ วันและจะออกเดินทางธุดงค์และจำวัดที่สังเวชนียสถานประเทศอินเดียและเนปาลในกลางเดือนหน้า